ครีมอาบน้ำโทนเนอร์ผิวตัวเพื่อผิวกระจ่างใส Vaseline Healthy Silver Plus ใช้แล้วผิวดีขึ้นจริง ไม่มีไม่ได้แล้ว ทุกคนครับ คือนุชาได้ไปเห็นรีวิวครีมอาบน้ำโทนเนอร์ผิวตัวครับ ซึ่งเป็นตัวที่ฮิตมากใน TikTok ใน Twitter หลายๆ คนบอกว่าใช้แล้วผิวดีขึ้น ผิวสุขภาพดี ผิวกระจ่างใส ผิวชุ่มชื้น นุชาอดไม่ได้เลยครับ ก็เลยไปสอยมาทั้งหมดถึง 4 สูตร เป็นสูตรใหม่จากวาสลีนครับ ตอนนี้เป็นกระแสแรงมากครับ นี่สีชมพู สีเขียว สีฟ้านะครับ แล้วก็มีสีเหลืองด้วยนี่นะ ซึ่งตัวครีมอาบน้ำของ Vaseline Healthy Silver Plus เนี่ยจะแตกต่างกับครีมอาบน้ำทั่วไปอย่างไร คือตัวครีมอาบน้ำตัวนี้เป็นเหมือนกับตัวบำรุงโทนเนอร์สำหรับผิวหน้าเลยครับ เป็น step แรกนะครับทำให้ผิวของเราเนี่ยหลังจากที่เราอาบไปแล้วเนี่ยจะชุ่มชื้น เพื่อเปิดรับการบำรุงผิวให้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่ายิ่งชุ่มชื้น ยิ่งดูดซึมครับ อย่างที่นุชาได้บอกไปนะครับ ตัวนี้มีคุณสมบัติเหมือนโทนเนอร์เลยครับ นอกจากจะทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึกแล้วนะครับ ตัวนี้ยังมี anti-bac ถึง 99.99%ช่วยทำให้ผิวของเราสะอาดครับ แล้วก็ยังสามารถช่วยล็อกความชุ่มชื้นผิวของเราด้วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นสุขภาพดีกระจ่างใส ไม่ทำให้เกิดอาการแห้งตึงด้วยครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ เป็นตัวที่นุชาปลื้มมาก เพราะว่าตัวนี้นะครับเน้นบำรุง แล้วก็ยังสามารถช่วยทำให้ผิวของเรานะครับกระจ่างใส ขวดสีชมพูสูตรนี้นะครับ Vaseline Healthy Silver Plus Body Wash Healthy Bright นะครับ เป็นสูตรที่หลาย ๆ คนอาจจะเคยเห็นใน Twitter ใน TikTok เยอะมาก ๆ ตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งผิวมันอะไรต่างๆ สามารถใช้ได้นะ ตัวนี้ยังมี Anti-Bac ถึง 99.9%นะครับ สามารถทำความสะอาดอย่างล้ำลึกแล้วก็สะอาดมากๆเลยครับ แล้วตัวนี้นะครับยังมี Active Ingredient ที่ใช้สารงานวิจัยสำคัญเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัววิตามิน B3 วิตามิน E นะครับ ช่วยลดเม็ดสีจากที่เข้มๆทำให้อ่อนตัวลง ดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องผิวคล้ำไม่กระจ่างใสผิวหมองมีรอยสิวรอยแผลเป็นตามร่างกายต่างๆ ตัวนี้สามารถช่วยได้ครับ และตัวนี้นะครับยังมีนวัตกรรมที่เรียกว่า Vaseline Jelly เป็นนวัตกรรมที่จะสามารถช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นสุขภาพดี เปิดรับการบำรุง แล้วก็เวลาที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยยิ่งชุ่มชื้น ยิ่งดูดซึมครับ ดูดซึมก็คือหมายถึง Active Ingredient ต่างๆ สารบำรุง Body Lotion ต่างๆ ที่เราใช้เข้าไปเนี่ยมันจะสามารถเห็นผลได้อย่างรวดเร็วเพิ่มมากขึ้นครับ ในด้านของวิธีการใช้นะครับคืออาบได้ทั้งเช้าและเย็นได้เลยครับ ในด้านของจุดเด่นในครีมอาบน้ำโทนเนอร์สูตรสีชมพูสูตรนี้นะครับเป็นตัวที่นุชาคิดว่าเฮ้ยเวลาที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยนุชาชอบกลิ่นของเขามาก และที่สำคัญฟองของเขาเนี่ยจะนุ่มแล้วก็เยอะมากๆเลยครับไม่เกิดการระคายเคืองหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จ มันก็จะแบบล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวไม่แห้งตึงผิวนุ่มๆขึ้นทันทีนะครับแล้วก็พอเวลาที่เราอ่ะรู้สึกว่าผิวของเรามันชุ่มชื้นใช่ไหมเวลาที่เราใช้ตัว body lotion ยิ่งชุ่มชื้นยิ่งดูดซึมนะทำให้ผิวของเราเนี่ย bright มันกระจ่างใสได้อย่างรวดเร็ว สูตรนี้นะครับนุชาคิดว่าถ้าใครผิวคล้ำไม่สมดุลนะครับแล้วก็ต้องการทำให้ผิวของเรากระจ่างใส เหมาะมากๆ เพราะว่าตัวนี้ใช้แล้วผิวกระจ่างใสขึ้นได้จริงๆครับ มาต่อกันสูตรที่2นะครับเป็นสูตรสีเขียวสูตรนี้นะครับเป็นสูตร Skin Cooling ครับสูตรนี้นะครับจะเด่นในด้านของ Active Ingredient สำคัญเลยก็คือ Aloe Vera แล้วก็วิตามิน E ครับเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับแล้วก็ยังสามารถช่วยลดการอักเสบของผิวได้ดีมากๆครับเหมาะกับทุกสภาพผิวเลย แล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งก็สามารถใช้ได้ครับเพราะว่าตัวนี้ใช้แล้วไม่ทำให้เกิดอาการแห้งตึง แถมยังสามารถช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราได้ด้วยครับใครที่ต้องการ feeling แบบใช้แล้วแบบเย็นสดชื่น สุขภาพดีล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิว สูตรนี้นุชาว่าเหมาะมากๆเลยครับสำหรับสูตรที่3นะครับเป็นสูตรสีเหลืองขวดนี้นะครับเป็นสูตร Total Moist นะครับสูตรนี้จะเด่นในด้านของการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวครับแล้วก็ตัวนี้จะมี Active Ingredient สำคัญคือ Soy Protein แล้วก็สารสกัดจากข้าวโอ๊ตครับสารสกัดจากข้าวโอ๊ตเนี่ยจะสามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยอิ่มน้ำสุขภาพดีนะครับแล้วก็ไม่แห้งลอกสารสกัดจากข้าวโอ๊ตเนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเนาะเพราะว่าตัวนี้งานวิจัยเยอะมากๆเลยนะในด้านของการลดการอักเสบของผิวทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นทำให้ skin microbiome หรือว่าจำนวนแบคทีเรียที่ดีบนผิวของเราเนี่ยทำงานได้อย่างสมดุลพอเวลาที่ผิวของเราเนี่ยทำงานได้อย่างสมดุลเนี่ยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยสุขภาพดีตามมา ดังนั้นการบำรุงหรือว่าปัญหาผิวต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นด้วยนะครับดังนั้นใครที่มีปัญหาผิวอักเสบไม่ชุ่มชื้นตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยครับสำหรับสูตรที่4นะครับเป็นสูตรขวดสีฟ้าสูตรนี้ครับสูตรนี้จะเป็นสูตร Protect and Care ครับจะเด่นในด้านของ Anti Bacteria ครับแล้วก็ในด้านของ Active Ingredient นะครับเขาจะมีวิตามิน E ครับที่จะสามารถเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เหมาะกับทุกสภาพผิว แล้วก็เวลาที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็น feeling ที่แบบสะอาดแบบสุดๆอ่ะแล้วก็แบบใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งก็สามารถใช้ได้นะนุชาคิดว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่ชอบ feeling แบบนี้ครับสูตรสีฟ้า Protect and Care ตอบโจทย์ครับหมดไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวไอเทมเด็ดในวันนี้นะครับนุชาค่อนข้างว้าวเลยนะครับโดยสรุปเลยก็คือตัวครีมอาบน้ำโทนเนอร์จาก Vaseline Healthy Silver Plus ตัวนี้ทั้งหมดถึง 4 สูตร จะมีนวัตกรรมที่เหมือนกันเลยนะครับก็คือ Vaseline Jelly นวัตกรรมนะครับที่สามารถช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวทำให้ผิวเราชุ่มชื้นสุขภาพดีนะครับแล้วก็ยังมีนวัตกรรมที่เรียกว่า Anti Bac ที่จะสามารถช่วย Anti Bac ได้ถึง 99.99% ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นสุขภาพดีสะอาดกระจ่างใสนะครับแล้วก็ใช้สารงานวิจัยที่นุชาค่อนข้างที่จะว้าวครับดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้ง หรือว่าทุกสภาพผิวสามารถใช้ครีมอาบน้ำโทนเนอร์ทั้ง 4 ตัวนี้ได้เลยครับแล้วก็เป็นครีมอาบน้ำนะครับที่นุชาให้มงลงในปีนี้ เพราะว่าเป็นตัวที่นุชาปลื้มในนวัตกรรมนะครับแล้วก็เทคโนโลยีที่เขาใส่เข้ามาครับผิวชุ่มชื้นพร้อมรับการบำรุงใช้ครีมอาบน้ำวาสลีนสะอาดมั่นใจ Anti-Bac 99.99%สำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยทดลองใช้นะครับสามารถไปตามสอยกันได้ที่ Lotus Big C Watsons Shopee Lazada นะครับอย่าพลาดเลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนที่เราจะลาจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย